ธกสโอนเงินต่อเนื่องนะคะ เยียวยาเกษตรกร สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม หกสาม กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านมาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมากระจาย ให้ท่านได้รับฟังและรับชมกันเช่นเคย แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ การรับเงินช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า การเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สาขาปราสาทเมืองใหม่ หนึ่ง กรณีถอนเงินไม่ต้องมาติดต่อที่ธนาคาร เงินโอนเข้าบัญชีแล้ว สอง ถอนเงิน เอ ที เอ็ม เบิกถอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สามารถเบิกได้ทุกที่ทุกเวลา สาม ถอนเงินเบิกถอนที่เคาน์เตอร์ โดยให้มาเบิกถอนเงินตามแผนที่กำหนด สี่ กรณีไม่มาตามนัดหมาย ให้มาถอนวันหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป แผนการนัดจ่ายเงินช่วยเหลือ ธกส สาขาปราสาทเมืองใหม่ มีดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลปลือ ทุกหมู่บ้าน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลทุ่งมน ทุกหมู่บ้าน วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลตาเบา ทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลโคกสะอาด ทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลหนองใหญ่ ทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลตานี ทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลโชคนาสาม ทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลสมุทร ตำบลบ้านพลวง ทุกหมู่บ้าน สถานที่รับเงินก็คือธกสสาขาปราสาทเมืองใหม่นะคะ ทางช่องก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวสาขาปราสาทเมืองใหม่ด้วยที่จะได้รับเงินเยียวยานี้แล้วนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ